สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคนนะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาการงานอาชีพกับครูนุกนิกนะคะเย่ เอ๊ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องงานบ้านน่ารู้คุณครูขางานบ้านน่ารู้เป็นยังไงกันคะ งานบ้านน่ารู้นะคะในหัวข้อวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านน่าอยู่กันนะคะบ้านน่าอยู่จะเป็นยังไงนะคะมีกี่ห้องมีอะไรยังไงบ้างนะคะนักเรียนอยากรู้กันไหมคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะถ้าอยากรู้กันแล้วนั้นนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะมาแวะดูวัตถุประสงค์อีกสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนค่ะข้อแรกค่ะนักเรียนสามารถบอกความหมายของบ้านได้นะคะข้อที่2ค่ะจำแนกประเภทห้องต่างๆภายในบ้านได้ค่ะแล้วข้อสุดท้ายข้อที่3นะคะเห็นประโยชน์ของการใช้ห้องต่างๆภายในบ้านได้ค่ะ ค่ะนักเรียนค่ะเรามาเรียนรู้กันนะคะนักเรียนรู้จักคำว่าบ้านไหมคะบ้านเขาคืออะไรคะ บ้านนะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวของเราใช่ไหมคะที่เราใช้พักอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะซึ่งในบ้านเนี่ยก็จะมีห้องหลายๆห้องนะคะแยกกันออกไปนะคะโดยแต่ละห้องนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรคะเครื่องใช้เครื่องเรือนนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะอย่างเช่นห้องนอนเราก็จะมีเตียงนอนใช่ไหมคะห้องน้ำเราก็จะมีฝักบัวอ่างอาบน้ำชักโครกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็มันจะมีห้องอะไรบ้างมีเครื่องใช้เครื่องเรือนที่แตกต่างกันไปยังไงบ้างนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูห้องแรกกันนะคะนักเรียนคิดว่าห้องนี้เป็นห้องอะไรคะมีโซฟานั่งนะคะมีเก้าอี้นั่งเนาะมีโต๊ะวางของมีโทรทัศน์มีแจกันดอกไม้นักเรียนคิดว่าห้องนี้เป็นห้องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะห้องนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ ค่ะห้องรับแขกนะคะจะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้นะคะสำหรับต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยือนบ้านเรานะคะแล้วก็จะเป็นห้องที่ รวมกิจกรรมที่หลากหลายทั้งรับรองแขกนะคะพักผ่อนแล้วก็การอยู่ร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะเอ๊ะแต่ว่าห้องรับแขกนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะประกอบด้วยอะไรบ้างในห้องรับแขกนะคะเรามาดูคร่าวๆกันได้เลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในห้องรับแขกเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอันแรกค่ะเรามาดูเลยค่ะเป็นอะไรกันดีคะ โต๊ะวางของนะคะโต๊ะวางของเราก็เอาไว้สำหรับวางของนะคะของใช้โน่นนั่นนี่เนาะ อันต่อมาเป็นอะไรดีคะ เป็นเก้าอี้นั่งเล่นนะคะ หรือว่าโซฟาก็ได้นะคะ เอาไว้ใช้รับรองแขกที่เขามา เยี่ยมเยือนบ้านเราใช่ไหมคะ ให้เขาได้นั่งเนาะได้พักบ้านเราได้นะคะ อันต่อมาคืออะไรคะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์เนี่ยเราเอาไว้ใช้ดูใช่ไหมคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรคะ ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวของเราก็ได้ใช่ไหมคะอันสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย แจกันดอกไม้นั่นเองนะคะ แจกันดอกไม้เราก็เอาไว้ใช้ตกแต่งห้องรับแขกของเรานะคะ ให้ดูมีสีสันดูมีชีวิตชีวานะคะ ตกแต่งให้สวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นักเรียนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องอะไรกันคะ มีเตียงนอน มีหมอนด้วย มีตู้เสื้อผ้าด้วย นักเรียนคิดว่าห้องอะไรคะ ห้องนอนนั่นเองนะคะ ค่ะ ห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเนาะ เอาไว้ใช้พักผ่อน เอาไว้ใช้นอนหลับนะคะ แล้วก็ยังเป็นห้องเนี่ยที่ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเราได้อีกด้วยนะคะ แต่ว่าในห้องนอนนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของห้องนอนกันนะคะ มีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างคะนักเรียน มีหมอนใช่ไหมคะ มีหมอนเอาไว้หนุนนอนใช่ไหมคะ มีเตียงนอนเนาะ มีผ้าห่มนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น เครื่องใช้เครื่องเรือนแบบคร่าวๆเนาะ บางบ้านก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูห้องนี้กันนะคะ ห้องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีฝักบัวใช่ไหมคะ มีอ่างอาบน้ำ มีชักโครกด้วย มีอ่างล้างหน้าด้วย มีแปรงฟันยาสีฟันด้วย นักเรียนคิดว่าห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ ค่ะ ห้องนี้ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ ค่ะ ห้องน้ำนะคะจะเป็นห้องที่ใช้ชำระล้างทำความสะอาดร่างกายนะคะ แล้วก็ใช้ในการขับถ่ายนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะนักเรียนว่าห้องน้ำเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะ อันนี้ครูเอามาแบบคร่าวๆก่อนนะคะ มีอะไรบ้างคะนักเรียน มีแปรงฟันยาสีฟันเนาะ มีชักโครกนะคะ บางบ้านก็อาจจะเป็นโถส้วมเนาะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ บางบ้านก็อาจจะเป็นถังอาบน้ำก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอะไรคะ ฝักบัวนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูห้องสุดท้ายกัน เอ๊ะนักเรียนคิดว่าเป็นห้องอะไรกันคะ มีทั้งตู้เย็นด้วย มีทั้งเตาแก๊สด้วย มีทั้งเครื่องปรุงด้วย เอ๊ะเป็นห้องอะไรกันนะ เป็นห้องครัวนั่นเองนะคะ ห้องครัวนะคะจะเป็นห้องที่เอาไว้ใช้สำหรับประกอบอาหารของสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ควรเป็นห้องที่อยู่หลังสุดของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ควรจะอยู่ปลายทิศทางของลมด้วยนะคะทำไมถึงต้องอยู่ปลายทิศทางของลมคะ เพราะว่าเวลาเรา ประกอบอาหารอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะมีกลิ่นควันกลิ่นอาหารลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่ปลายทิศทางของลมเนี่ย กลิ่นควันกลิ่นอาหารก็จะไปอีกทางนึงใช่ไหมคะ ลมจะได้ไม่ตีเข้าบ้าน จะได้ไม่พากลิ่นอาหารเข้าบ้านของเราได้นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ห้องครัวจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มาดูอย่างแรกเลยเป็นอะไรดีเอ่ยเป็นเครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงแล้วก็เอาไว้ใช้ปรุงรสอาหารใช่ไหมคะ ให้อาหารมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นเนาะ อันต่อมาเป็นอะไรดีเอ่ย เป็นตู้เย็นนะคะ โอ้ ตู้เย็นนี่มีติดไว้ทุกบ้านเลยใช่ไหมคะ เอาไว้แช่ของเนาะ เอาไว้รักษาของให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันต่อมาเป็นอะไรดีคะ อุปกรณ์ทำครัวมีอะไรเอ่ย มีหม้อเป็นหม้อเป็นชามใช่ไหมคะ เป็นตะหลิวอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ทำครัวไว้ใช้ทำอาหารนะคะ อันต่อมาคือ เตาแก๊สเนาะ เตาแก๊สแล้วก็ เรารู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาไว้ใช้ทำอาหารนะคะ เอาไว้ให้ความร้อนเนาะเวลาทำอาหารของเรานะคะ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายเป็นอะไรดีเอ่ย เป็นอ่างล้างจานใช่ไหมคะ อันนี้เราก็เอาไว้ล้างจานล้างมือเนาะ เวลาเราทำอาหารเสร็จแล้วเราก็มาล้างจานตรงนี้นะคะ หรือว่าล้างมือทำความสะอาดก็ได้นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ค่ะนักเรียนค่ะเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาของบ้านน่าอยู่นะคะ บ้านน่าอยู่ก็จะมีอยู่หลากหลายห้องใช่ไหมคะ ทั้งห้องนอน ห้องครัว ห้องรับแขก แล้วก็ห้องน้ำใช่ไหมคะ แต่ละห้องก็จะมีเครื่องใช้เครื่องเรือนที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะคะจะเป็นใบงานยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะใบงานของครูวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะวาดภาพห้องในบ้านที่นักเรียนชอบนะคะเอามา1ห้องนะคะคุณครูขอแค่1ห้องนะคะนักเรียนชอบห้องไหนวาดห้องนั้นเลยนะคะพร้อมตกแต่งแล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะอาจจะเป็นห้องนอนห้องน้ำห้องครัวหรือว่าห้องรับแขกอะไรก็ได้นะคะให้เลือกมา1ห้องนะคะพร้อมบอกด้วยนะคะว่านักเรียนวาดห้องอะไรมานะคะแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามกันเลยนะคะที่สำคัญนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะไม่รู้นะคะว่าเป็นใบงานของใครนะคะ ค่ะนักเรียนค่ะสำหรับวันนี้เราก็พบเจอกันเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย